วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงการสลับการ์ดจอเพื่อเล่น Minecraft นะครับคำว่าสลับการ์ดจอเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าถอดเครื่องแงะเครื่องเอาการ์ดจอออกมานะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าสลับการ์ดจอในที่นี้หมายถึงการที่คอมของบางคนนะครับ มีการ์ดจอ สอง ตัว ก็คือตัวหนึ่งเป็นการ์ดจอบน ซี พี ยู กับอีกตัวหนึ่งเป็นการ์ดจอแยกนะครับ แล้วเวลาเล่น Minecraft เนี่ยบางคนบอกว่า เครื่องสเปคดีมาก แรมสูงการ์ดจอ แยกสูง แต่เล่นแล้วกระตุก นะครับ หรือ Gen Map ช้ามาก บางคนเปิด shader แล้วเด้งแล้วหลุด หรือว่าเปิดแชท shader แล้วกระตุก หรือว่าภาพเพี้ยนไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ปัญหาส่วนหนึ่งที่ผมเองเนี่ยก็เจอมากับตัวก็คือการที่คอมของเราเนี่ย มันดันไปใช้การ์ดจอบน ซี พี ยู ไม่ได้สลับมาใช้การ์ดจอแยกในการเล่น Minecraft นะครับทำให้การประมวลผลเนี่ยมันก็เลยช้า เดี๋ยวเราลองไปดูปัญหาเลยดีกว่านะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าคอมเราตอนนี้ใช้ การ์ดจออะไรในการ เล่น Minecraft อยู่นะครับ ก็ให้ไปที่ Option ครับ Video Setting นะครับ เลือก Tab Shader นะครับ แล้วดูทางด้านล่างนี่นะครับ ฮะ อย่างตอนนี้นะครับ อของผมไปใช้ Intel เอช ดี Graphics ห้าสามศูนย์ ซึ่งเป็นการ์ดจอบน ซี พี ยู นะครับ ไม่ใช่การ์ดจอแยกของผม ซึ่งถ้าใช้ตัวนี้เล่นเนี่ย ถ้าไม่เปิด shader เล่นอะของผมไม่มีปัญหาอะไรเลย เล่นได้สบายลื่น นะครับ แต่พอเปิด shader เนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็น shader ในระดับ Ultra นะครับ Ultra ดี โอ เอฟ ระดับสูงๆเงี้ย ปัญหาจะจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวลองดู ครับ <coughs> เนี่ยเป็นแสงเหนือแสงใต้เลยทีเดียว เล่นไม่ได้แน่นอนครับอย่างนี้ ไม่ไหวครับ <laughs> โอ้โห แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็ให้เราออกเกมมาก่อนนะครับ <coughs> ออกเกมมาก่อนเลย แล้วไปที่ นี่นะครับ NVIDIA Control Panel นะครับ ให้กดนี่ครับ NVIDIA Control Panel กดขึ้นมาปุ๊บนะครับ สังเกตด้านซ้ายครับ จะมีเขียนว่า Manage ทรี ดี Setting นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วมาดูแท็บตรงนี้ครับ Global Setting ครับ ให้คลิกที่นี่ครับแท็บ Global Setting แล้ว ตรงนี้ครับ ค่าเริ่มต้นของมันนะครับ จะอยู่ที่ Auto Select นะครับ อย่างที่เห็น ให้เรากดเลือกนะครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็น High Performance นะครับ กดที่ High Performance นะครับ แล้วอย่าลืมกด Apply นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเรากลับเข้าเกมไปอีกที ตรงนี้ต้องออกมาก่อนนะครับ ออกมาเปลี่ยน ออกมาสลับ แล้วถึงกลับเข้าไปในเกมใหม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เปลี่ยนให้ กลับเข้าไปในเกมอีกที เดี๋ยวดูฮะว่าจะแป๊กหรือจะปัง ครับ กลับเข้าเกมปกติ โอเคครับผมนะฮะ แสงเหนือของเราหายไปแล้วครับ เราก็จะได้ภาพวิวสวยๆกลับมา อ่า เป็นยามเย็นพอดีนะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวเช็คการ์ดจอก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ ไปที่ Video Setting Shader เหมือนเดิมนะครับ ดูทางด้านล่าง ตอนนี้ถูกสลับมาเป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะเป็น shader ระดับ Ultra ดี โอ เอฟ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เล่นได้สบายลื่นเปิดนะครับ <coughs> นะครับ ที่ชอบ shader ระดับสูงอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับเรื่องการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับนะฮะดูสังเกตโฟกัสด้านหน้าครับฉากหลังก็จะเบลอ ถ้าเราโฟกัสด้านหลังด้านหน้าก็จะเบลอเนี่ยฮะสวยงามอ่าแล้วก็วิธีการสลับการ์ดจออีกวิธีหนึ่งนะครับแต่วิธีนี้ผมไม่ได้ลองทำด้วยตัวเอง แต่ว่ามีคนบอกมานะครับ ก็คือให้เราไปที่ MyCom นะครับ คลิกขวาครับ Property นะครับ เลือก Device Manager นะครับ แล้วกด Display Adapter ครับ ก็จะขึ้นมา สอง ตัวนะครับ ถ้าใครมี สอง ตัว แล้วเกิดปัญหาอย่างที่ว่าให้เราคลิกขวาตัวที่เราไม่ใช้นะครับ ตัวที่ไม่ใช้ แล้วกด Disable นะครับ กด Disable ทิ้งเพื่อตัดให้เหลือการ์ดจอที่เราจะใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เพียงตัวเดียว แล้วก็เข้าเกมใหม่ครับผม ก็ลองดูครับ วิธีนี้ก็เป็นเลือกวิธีเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการสลับการ์ดจอเพื่อให้เล่น Minecraft ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จะได้ไม่กระตุกนะครับ ก็ใครทำได้อะไรยังไงก็ลองดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ